สวัสดีจ้า มื้อนี้เราสิพาพี่พาน้องมาเที่ยวงาน เที่ยวงานครบรอบ 29 ปีอำเภอกุดรัง จังหวัดมหาสารคามพี่น้องเอ้ย มื้อนี้มีหมอลำคณะบักใหญ่เลยพี่น้อง ประถมบันเทิงศิลป์ว่าซั้นหมู่เราก็อ้ายโดนๆมีงานเนาะอำเภอเราก็มาหาถอกหาเที่ยวก่อนล่ะจ้า แต่ว่าก่อนสิเข้าไปในงานก็ย่างหาเลาะกินซะก่อนพี่น้องเอ๋ย โอ้ร้านค้าร้านขายหลายแรงหลายคักคนก็หลายพอคน ไปพี่น้องหาซื้อแนวกิน บู๊ยซื้อหยังไปแกล้มเบียร์ <laughs> หยอกๆๆเอาลูกสาวเราอยากได้ไส้กรอก อยากได้ลูกชิ้นพี่น้องกับน้ำก็สิซื้อเอาของเข้าไปกินในงานนั่นล่ะจ้าพี่น้องไปๆย่างหาเบิ่งนำกันว่าสิได้อิหยังแหน่พ่อใหญ่อ๋อยเลาอยากกินไส้กรอกว่าซั้น <laughs> ไปเอาไส้กรอกให้เลาก่อนกับน้ำเปล่าเนาะพี่น้องเนาะ แนวอยู่แนวกินก็หลายหลายของอยู่ของกิน
ซื้อไว้ไหม
มีแต่แนวอยากๆข้อยอยากกินผัดไทยพี่น้องเอ๋ย
ครับซื้อถือไปนำ
<laughs> ย่างกายร้านก๋วยเตี๋ยวก็หอมหม้อก๋วยเตี๋ยว มีฮอดอั่นไก่ย่างเขาสวนกวางบ่พี่น้อง เป็นตากินกับตำบักหุ่งแซ่บแรงเดะ ไปๆพี่น้องย่างไป หาเลาะเบิ่งก่อนก่อนสิเข้าในงาน มีอันใดเป็นตาแซ่บแหน่นี่ <laughs> ไปเลาะนำกันจ้า
ขอเสียงปรบมือให้กำนันตำบลหนองแวงครับ เข้มแข็งเข้มแข็ง
รถ
ครับกำนันของเฮา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเรื่องแปลกมากก้อนมูครับ นายกตำบลอื่นกำลังทยอยมา โตเก้าประถมบันเทิงศิลป์ครับ อยู่หน้าประตูเข้านี่ละ เชิญนับกัน ดีครับ นี่แม่นี่ไปดีเด้อ โอ้ย
ครับ
ครับ10 ปีลำเศร้าปีลำจะเห็นพวงไม่ยามมัง เราคือเราจะเห็นเจ้าเทือละย่าม มาเอาบุญน้ำกันครับครับ พี่น้องมาแต่ละบ้าน ผู้ใดบ่ทันเห็นหน้าเห็นตาสอจอมีแขนแก้วกับมาเบิ่งบัดนี้
มีไก่หอมๆ
ผู้ใดมาซ่าสิได้นั่งหลัง รีบซื้อบัตรซื้อตั๋วใครมีตั๋วแล้วเข้าไปด้านในเลยครับ ครับมาแล้วผู้ใหญ่บ้านนะครับ ผู้ใหญ่บ้านมาเบิดทุกหมู่บ้านมื้อนี้ครับนอนบ้านบ่ได้
ขวดจักบาท
ขวดละ10 บาทครับผม
พูดได้ก่อน
รุ่นนะครับก่อนนะครับ ครับ ขวดละ10 บาท หนึ่งขวดค่ะ เดี๋ยวที่นั่งจะเขียนชื่อที่อยู่ก็ได้
พี่นั่งเขียนชื่อเบอร์โทรได้เลยค่ะ
พี่น้องซื้อบัตร
Two, two. Hello, one, two, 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 one, two, two, two.
จั่วเด้อจั่วจั่ว <laughs> บอกก็ได้ ป้า จ้า โอ้มีสูแนวเลย มีอย่างแน่นอนนี่เนาะ คุณป้าพี่น้องผู้ใดมาเบิ่งหมอลำอยู่อำเภอกุดลัง ตานี่เศร้าหนึ่ง <laughs> ตานี่เศร้าหนึ่ง <laughs> เศร้า ตาละซาว ถั่วต้มถั่วคั่ว โอ้ผู้ใดแห้งมาเอาเด้อบ่ะ ป้าเป็นตะมวน อืม อะไรกันจ้ะ
เดี๋ยวกันเดี๋ยวจะมากัน
เด็กๆก่อน พี่น้องเอ้ยคนกำลังหลั่งไหลมาหลายล่ะ เต็มเลยขนาดสนามอำเภอกุดรังกว้างๆเนาะ สนามใหญ่ๆคนเริ่มอังเบียดเสียดกันแล้วจ้ะ
กุดลังนับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปภาพความบันเทิงบนเวทีแห่งนี้พร้อมที่จะมอบความสุขให้กับแฟนๆผลิตภัณฑ์บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมาม่าอร่อยM150 10 บาทหอมกลิ่นน้ำผึ้งไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อย โอโมพัสสัญชาผลิตภัณฑ์ซักผ้าสูตรน้ำเข้มข้นละลายง่ายละลายไวไม่ทิ้งคราบขาวโดยบริษัทฮิลลี่ดีไลท์มีเดียจำกัดผู้ให้การสนับสนุนหลักประถมบันเทิงศิลป์ในฤดูกาลนี้ ในการแสดงคืนนี้ลูกหลานศิลปินประถมบันเทิงศิลป์ขอน้อมสักการะบูชาต่อองค์ปู่ครูอาจารย์ดวงวิญญาณชีพของคุณแม่ประถมนามวันทาที่ประทานพรวิเศษให้กับมวลลูกหลานได้ประสบความสำเร็จในการแสดงสืบมา
แจ้งโพดวัน
ปูอ้อยอยก น้อมปลกเกตเก้าเกษา จุดธูปบูชา วันทาขอพร องค์ปู่สิงขอน วิงวอนนาคา ครูบาหลวงปู่ ผู้รู้คองธรรม ค้ำชู ลูกไว้ ไม่ได้มะลายหายตายจากไป ในครรภ์ของแม่ งามแท้แม่ผม ลูกขอกล่าวชม แม่ประถมนามวันทา สาธุสาธุ ครูอยู่คู่กัน สวรรค์สรรสร้าง หนทางยาวไกล
เอาขึ้นสองกลุ่มมาที หากินหัวคน กินไม่ได้หน้าเวทีหลังเวทีสู้ตาย
เองนะครับผมพี่ศักดิ์สิทธิ์มารักศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะจ๊ะ ไม่ใช่บาทหัวผัวก็วุ่นวาย เอาขอเสียงคนโสดหน่อยเร็ว